ช้าก่อนครับวัยรุ่นผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code แปด อี แปด แปด เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอดีเดอีกแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห ping ทุกคน มึงดู ping กู แล้วกูจะไหวไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเน็ตสักครู่นึงนะเดี๋ยวฟาร์ม buff นี้เสร็จก่อนนะครับมันจะได้ ไม่ช้าเกินไปนะ คือมันฟาร์มเร็วอยู่แล้วแหละอ้อยอ่ะแต่ว่า โอ้โหดู เฮ้ยโอ้ยแต่ทีมกูนัวด้วยสี่พอดีกูใส่เลยแล้วกัน มาดิ กูไม่เคยหวั่น โอ้โห ยังตามได้อยู่ แล้วก็โดดเอ้าเอ้า เออโอเคได้หนึ่งตัวโอเคทุกคน อ้าวโหเกม เกมหรือโทรศัพท์กูดูปิงนี่เฮียปิงสองร้อยทุกคนเฮียกูรีเน็ตแป๊บ มาเออกูรีเน็ตแล้วค่อยดีขึ้นหน่อยครับน้องๆหนูโอเคจังหวะนี้เราเคลียร์เลนบนแล้วกันนะครับผม เฮ้ย อันตีไปเลย มาดิ กลัวที่ไหนอะครับผมไม่กลัวแต่กูอยู่หลังป้อมกูบอกแค่นี้ <laughs> เน้นรุมเน้นรุมนะครับผมโอเค เออดีขึ้นเยอะว่ะโอ้โหเปลี่ยนเน็ตนะผมแชร์เน็ตจากมือถืออีกเครื่องนึงแล้วแหละมันเลยแบบกระตุกอะทุกคนเข้าใจปะ เออ มันก็เลยแบบ กระตุกอะเออบอกไม่ถูกนะครับ โอเคตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็มาเฉิดฉายกันซะหน่อยแล้วเซฟิตมาดักอะไรตรงนั้นวะน่ะ บนไม่ไปดู ดูเซฟิตกู มาดัก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไม <laughs> ดูดิเซฟิสมันเสียเวลามากเลยนะครับจริงๆมันไม่ควรมาดักนะผมว่า มันควรไปฟาร์มนะครับรับเลนรับ wave นะ เนี่ยดูดิ แล้วผมก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไงนะเนี่ย เพราะฟอร์เรนมัน flick มาแปะเลย เอ้เล่นได้ปะวะ โอเคถอยก่อนนะครับทุกคนอย่างนี้ เราไปฟาร์มเลนล่างนะ ผมฟาร์มก่อนนะครับผมไม่รีบเล่นนะเพราะว่า ผมโอ้ย ping ผมก็ยังมีอยู่นะเนี่ย เออผมไม่รู้เป็นที่เกมหรือเป็นที่เน็ตนะครับ คือวันนี้เล่นแบบหลายตามากเลยนะอ้อยไม่ได้คลิปสักทีนะครับสองเกมแล้วมั้งแพ้นะครับ โอเคผมอาจจะกากเองนะแต่ว่าผม ping เงี้ยบ่อยมากเลย ชอบ ping จังหวะแบบสำคัญด้วยเฮีย เอ้ยใจเย็นนะเพื่อนๆ ถอยก่อนนะครับผมผมไม่รีบเล่นนะทุกคน เดี๋ยวเราหาตังค์ก่อนนะครับ เล่นอ้อยก็เน้นรวยไปก่อนในช่วงต้นเกมนะถ้ารวยยังไงเราก็แบกอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมพยายามแบบฟาร์มก่อนนะเพราะว่า ทีมผมมาโดนนำแล้วดูดิสกอร์หนึ่งห้านะ แต่เราก็จะได้ได้มาแบกทีมอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็รู้สึกค่อนข้างง่วงนิดนึงนะ เอออาจจะพูดเบลอๆหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะเพราะว่ารู้สึกเบลอๆนิดนึงนะ โอเค ทั้งเบอร์ทั้ง ping ไอ้เหี้ยกูจะรอดไหมเนี่ยอันนี้ อ๋อ <laughs> ไอ้หนุ่มมือกระดูกนะครับผมโอเค ยำไปหนึ่งที เคลียร์ wave นะครับโอเคเดี๋ยวไปช่วยเลนล่างนะ ผมปิดได้นะครับเลนล่าง เพื่อนเล่นกันหรือเปล่า เล่นได้โอเคโอเคเล่นละเล่นละ มาครับจังหวะนี้ผมมาปิดละ นี่ไงย่ำไปหนึ่งที แตกหนึ่ง แตกสองไปเฮีย แล้วกูชนหน้าโอ้ยแม่งพุ่งหลบนะครับไม่พุ่งหลบตายนะอย่านะ โอเคตายอยู่สวยว่ะรอเลี้ยว รอรอรอสวย flicker มาทำเฮียอะไรเล่าไอ้น้องหนู สวยนะสวยนะอย่างงี้โอเคครับได้ Broken Spear มาแล้วยังไม่ได้ขึ้นรองเท้าเลยนะครับ ผมเอามังกรให้เพื่อนก่อนนะเผื่อเราแหลกนะครับทุกคน คือผม ping หลายตามากเลยตั้งแต่เล่นมาคือเนี่ยตาเนี้ยคือน่าจะเป็นอ้อยตาที่สามของผมละ ผมแบบ คือจริงๆคลิปผมผมอยากให้มันเป็นคลิปที่ เล่นและชนะไงเออจริงๆเล่นแพ้ก็ไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่ดีนะครับ หรือบางตาอาจจะเล่นไม่ดีมันก็มีนะครับเออมันก็ไม่ได้เก่งทุกตานั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เอาคลิปแพ้มาลงเพราะว่าผมอยากให้แบบเออมันเป็นวิธีการเดินเกมแบบ หนุกๆนะครับเออนอกจากผมไม่มีไม่มีคลิปลงอ่ะนั่นแหละจะเอาคลิปแพ้มาลงนะเออก็จัดไปฮะ ตอนนี้ไวโอเลตน่าจะอยู่นี่นะเนี่ยอยู่กับแก๊กนะครับเอาไอโอได้ มาเลย กูโหดมาโอ้โห flick เหรอ แล้วมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไอ้เหี้ย มาเลย ถอยถอยเพื่อนเดี๋ยวเซียนมันมา ได้ปะ โอเคผมเคลียร์ wave ก่อนนะผมไม่สนใจ <laughs> เลือดผมก็ไม่ได้ลดอะไรหรอกแต่ผมไม่สนใจผมเคลียร์ wave ก่อนนะครับตอนนี้ผมกด solo rank มานะผมก็ไม่อยากเล่นมั่วซั่วนะครับ โอเค ขอได้ไหมล่ะน้องหนูโอเค ไอ้จะไป เล่นได้นะได้ป้อมนี้นะครับป้อมสองน่าจะได้นะทีมเราอยู่กันครบด้วยนะ ผมโดดใส่เลยแล้วกัน ย่ำไปหนึ่งที แตกโอเค ถอยก่อน จังหวะนี้ไปเคลียร์เลนกลางนะครับ นี่ก็คือเป็นสไตล์เดินเกมของผมเลยนะ ผมไม่มั่วนะครับ ulti ไม่มีผมถอยนะ ผมเล่นอ้อยทุกครั้งผมบอกตลอดนะครับ เวลาเล่นอ้อยเราต้องมี ultimate ไว้ตลอดเวลานะครับ พอเราไม่มี ultimate ปุ๊บเราเข้ามาฟาร์มป่ามาฟาร์มเลนนะครับ แล้วเราก็เก็บ ulti แล้วก็ไปไล่ฆ่าต่อนะครับ ประมาณนั้นนะ เออ มันก็จะได้เปรียบมากๆนะครับ เวลาอ้อยมี ulti นะ ถ้าเกมไม่นำจริงๆ ผมไม่แนะนำให้ไปเล่นตอนยังไม่มี ulti นะครับ แต่ถ้าเกมนำแล้วก็สามารถเล่นได้นะ เอาเพอะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้อยู่นะ เออ ปิดเลนบนได้นะ
ไม่จำเป็นต้องเล็งด้วยซ้
เอาป้อมก่อนแล้วกัน ตีป้อมโอเค เอา อ่ารับไม่ได้แล้วดิน้อง ดอกว่าวอ่ะ ชนหน้าไปหนึ่งดอกดิถ้ามาดิครับผม โอเค ว่ากลับบ้านก่อนที่จะเดิน ตีจิ้งจกจิ้งเหลนให้ก่อน จังหวะอย่างนี้ โอเคครับ เออ เชิญตีน้อง เชิญมาหากิน โอเค เฮ้ย เกือบโดนลัด ฟาเรน ฟาเรนมันห้าวเหลือเกินว่ะ กดเดินดิมินิเชอร์เหรอ กดทำไมวะ โอ้โห สวย เออ นึกว่าจะไม่ได้ละนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็โยก ยก โยกยับบัตรตอนนี้บอกเลยนะครับ แต่เอาจริงๆทีมผมควรรีบเล่นนะ เพราะว่าต้นเกมก็จะเล่นได้ง่ายหน่อยนะครับ late game อาจจะยากแล้วนะ เพราะว่าเราเป็นแวนด้วยนะครับ ฝั่งนู้นมีหยานมีอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเรามีเฮเลนอ่ะ ก็ค่อนข้างง่ายอยู่ อันนี้ แวนเฮเลนมันก็โหดอยู่แล้วนะ ถ้าแวนยืนดีๆยิงฟรีได้ก็จบเหมือนกันนะครับ โหดจัดนะ โอเค เดี๋ยวเรา เราไม่ต้องรีบเล่นนะครับ เราเคลียร์ dark กัน นี่ โอ้โห โดนปิดแล้วทุกคน แต่ก็ยากหน่อยนะ ผมสวนได้นะ จริงๆ ผมสวนไวโอได้นะ แต่ผมกลัวมัน กลัวจะโดนแก๊กกันเลย กลัวแบบมัน stun มันดึงอ่ะ โอเคครับ มาเลย ว่าไงน้องหนู เฮ้ย เชี่ยเอ้ย ถ้าไวโอไม่มานี่ผมเอาแก๊กไปแล้วนะ โอเค ถอยก่อนเลยเพื่อน ผมไปฟาร์มต่อนะ เหมือนเดิมมาทุกคน ถ้าทุกคนตอบได้ผมให้ ผมให้แบบว่า ความเทพนี้อยู่กับทุกคนเลยนะครับผม เออ เราไม่มี ulti เราก็ต้อง มาฟาร์มต่อให้มี ulti อ่ะ ulti เรามาแล้วเห็นปะค่อนข้างไวมากๆนะครับ เพียงแค่คุณ เก็บ stack ส้มแล้วก็ตีนะครับ คือทุกอย่างก็คือจะเกิดขึ้นไวมากนะครับ อ้อย เพิ่งใช้ ulti ไปมาอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลย ที่ตัวมันถึงจะเก่งนะครับ ถ้าเล่นเป็นนี่คือเก่งจัด จังหวะนี้ มาเลย เฮ้ยเพื่อน ผมเปิดให้ละ ทำให้หมดละ สวย สวย โอ้โห อย่าได้ปะเฮ้ย โอ้โห ปิง โดดไม่ลงเฮ้ย โอเค ถอยทับ ผมเมื่อกี้ผมโดดไม่ลงนะ ถ้าโดดลง แต่ผมก็อาจจะตายนะครับ แต่ว่าอาจจะได้สองตัวนะ เพราะเมื่อกี้เดียวเซียนกับไวโอเลตซากมากเลยนะครับ ทีเดียวก็น่าจะตายละ แค่โดดย่ำก็ตายแล้วนะเมื่อกี้ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยผมปิงอะผมเบื่อมากเลยนะ โอเค ผมพิ้วจัดเลยตอนนี้โยกยับเลยนะ สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ score kill เรามาเจ็ดตัวแล้วนะ แค่เราคนเดียวนะครับ โอเค ผมโยกให้ก่อน พยายามเล่นแบบว่า split ให้เพื่อนบ่อยๆนะครับ เพื่อนจะได้เล่นง่ายๆนะ เพราะเซฟิตผมไม่รู้จะฝากฝังอะไรเขาได้ มาดิ มาทำไมอะน้อง มาทำไมอะน้องเป็นไง <laughs> สเต็ปเชิงตึงนะครับ อ้อยเชิงนี้มันมาจากไหนเนี่ย อ้อย TikTok หรือเปล่า เมื่อกี้เราโหนสลิงแบบเทพมากนะครับ โหนไปโหนกลับนะครับ เออหลอกประตูนะ ผมเห็นไวโอเลตพอดีเลยแบบ ยูเทิร์นนิดนึงนะ โอเคครับ ค่อยๆเล่นไปนะ เออเนี่ย โอ้โดดไม่ลงเห็นปะโดดตั้งนานแล้วมันเพิ่งลงเว้ยทุกคน คือมัน ping อะไรวะ ผมไม่เข้าใจ ว่ามันเป็นที่เกมหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมไม่โดดเอง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะ ยังดีกว่าตอนแรกเยอะนะครับ ตอนแรกคือ ping เล่นไม่ได้นะ ping สองร้อยคือกระตุกชิบหายเหี้ย ใครเล่นได้ก็เล่นเถอะ <laughs> โอเค ตี dark ก่อน โอเคครับ เดี๋ยว late game เราก็จะเล่นยากแล้วนะครับ ทุกคน เราต้องแบบหวังพึ่ง carry นะในช่วงท้ายนะ เฮ้ย สวยนะเพื่อน ผมมาละ โอ้โหเฮียโดดผิด มาเดี๋ยวโอเค ตายอยู่ดี แตกสองไปน้อง โอเค เอ้า โอ้โห จบ ทีมผมตายหมดเหลือฟอร์เรนไว้ให้กู ไอ้เฮียกูจะรอดยังไงล่ะครับผมนะ <laughs> โอเค ได้ป้อมกลางป้อมหนึ่งก็คุ้มแล้วมั้ง เออ แล้วที่ผมตายหมดแม่งเหลือฟอร์เรนให้ผม โอเค สกอร์มาสิบตัวนะ สิบเจ็ดต่อสิบหกนะครับ เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้ค่อนข้างจะทรงเลยนะทุกคน ทรงๆกันแบบว่า ได้เปรียบเสียเปรียบนี่คือแบบสวนกันได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมซื้อเคี้ยวก่อน โอเค ได้เคี้ยวมาละทุกคน น่าจะตีได้หรือเปล่า ไม่ได้นะ โอ้โห ฝั่งหนูมันดึงทีมเราว่ะแกกอะ พี่มาแล้วจ้า เฮ้ย โอ้โห หยานหยานมันรอผมเลยอะ มาดิ มึงก็มาดิวะ เออ โอ้โห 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 ไม่น่าเลย ไปหลงรัก สาวบางโพ ทุกคน กูแตกไอ้เหี้ย โดนหยานลำนะครับ แล้วทีมมันมาซ้อนด้วยอะทุกคน ผมแตกฟรีเลยว่ะ late game แล้วไง สวย ตอนนี้คือแบบเริ่มเล่นยากแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำ wave เคลียร์เลนให้เพื่อนนะครับ ทำ wave สูงๆนะ โอเค ซื้อ The Diminisher นะครับผม ดาบอึดของเรา ก็เหมือนเล่นอ้อยก็เหมือนนาคอสนะครับ พอเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็เน้นทำ wave เป็นหลักนะครับ ทำ wave สูงๆนะครับ เคลียร์เลนไว้เยอะๆนะ เพราะตัวเรามันเติมไฟไวนะ เออ ตี dark ได้นะทุกคน เฮ้ย เกือบโดนดึง หรือว่ามันจะดึงนะ รีบโหนก่อน เอ้าโห ทีมผมก็ไม่ตีนะ ผมติ๊กจนแบบจอจะแตกแล้วทุกคน โอเค จริงๆ ตอนที่ผมไปบนทีมผมควรตี dark รอผมนะ เพราะว่าผมล่อไวโอเลตขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ตัวจ่าย damage หลักเขาไม่อยู่นะ โอเค จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ชิบหาย เออ ถอยก่อนเลยเพื่อน จังหวะนี้ผมต้องถอยก่อนนะ เอาเลือดกัน เฮ้ย ทีมกูนัวจัด ฟารินเข้าหลัง เฮ้ย โอ้โห ฟาริน ไอ้เฮียนี่เป็นอะไรกับกู มึงเป็นอะไรกับกูมา เอ้ย กูแตก สวย เออ สวยแวน สวยแวน เออ เอ้ยฮิวให้เพื่อนหน่อยเออหูยเกือบตาย โอเค น่าจะจบเกมนะครับ ตอนนี้ ฝั่งนู้นตายสี่ตัวนะครับ เหลือ อ่า เตียเซียนตัวเดียวนะ โอเค ก็ตอนนี้น่าจะจบเกมแล้วนะครับผม เฮ้ย ดีนะ carry กับ roam แบกได้นะครับ ในช่วงท้ายนะ ยิ่งผมแบบคิดว่าจะแพ้แล้วนะครับ เพราะที่ผมบอกอะ ผมเล่นอ้อยมาสองเกมสามเกมแล้ว แพ้บ่อย เพราะ ping ด้วยอะไรด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้ยเกือบตาย สวย โอเค จบเกมเลยเพื่อน ก็ตอนนี้ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็โอเคครับผมกับการเดินเกมอ้อยตึงๆนะทุกคนนะ ก็เดินเกมประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นผมก็บอกไปหมดแล้วหลายๆคลิปนะครับ ผมก็ไม่รู้จะมาพูดยังไงนะ ผมก็อาจจะมาบ่นในเรื่องของการเดินเกมในแต่ละตานะครับ ว่าผมจะเดินเกมประมาณไหนนะ เออ ก็ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆก็นำไปใช้กันได้นะครับผม โอเค ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็เล่นตามสไตล์ของตัวละครมันเลยนะ ตัวละครมันก็จะแบบ split ง่ายนะครับ หาเงินเก่งนะครับ gank ง่ายนะ แต่หลักๆ trick เทคนิคง่ายๆของผมคือหนึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องโหนพิ้วนะครับ โหน skill หนึ่งโดดให้ตรงตัวละครที่เราจะล้วงก็พอนะ แล้วก็ ulti นะครับ แต่ตอนเราโหนไปเนี่ยควรเก็บ stack ส้มไว้นะ โหนกระโดดลงนะครับ stun ควร stack ส้ม ulti ออกประมาณนี้นะครับ ก็เป็น combo พื้นฐานง่ายๆนะ แล้วก็เทคนิคสำคัญเลยคือต้องมี ulti ตลอดนะครับ เวลาเล่นอ้อยนะ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ไปแล้วครับผม